สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเย้งอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูเย้งก็จะพาเด็กๆทุกคนไปเรียนรู้เรื่องกิจวัตรในเวลากลางวันนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูเย้งมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เพลงของคุณครูเย้งมีชื่อว่ากลางวันนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวคุณครูเย้งจะร้องให้ฟังหนึ่งรอบ พร้อมกับทำท่าประกอบนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาร้องและทำท่าประกอบพร้อมกันค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน อ่าเดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะหนึ่ง สอง สาม ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนกลางวัน สนุกสุขสันต์ฉันไปโรงเรียน เธอกับฉันจะได้อ่านเขียน เราเรียนหนังสือในตอนกลางวัน เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ สำหรับในเวลากลางวันนะคะ ก็เหมือนกับเมื่อวานที่เราเรียนก็ก็คือ กลางวันเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกดินค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะก็ทำกิจกรรมหลายอย่างเลย เดี๋ยวคุณครูเองนะคะ จะพาเด็กๆไปรู้จักกับแต่ละกิจกรรมกันค่ะ
ในช่วงเวลากลางวันนะคะเด็กๆ เราก็มีกิจวัตรและกิจกรรมมากมายเลย เริ่มต้นด้วยตื่นนอนตอนเช้าค่ะ ไหนเด็กๆคนไหนตื่นเช้าบ้างเอ่ย หลังจากตื่นนอนแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปก็คือ เราจะต้องไปล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำชำระร่างกายตัวเองให้สดชื่นนะคะ กิจกรรมต่อมาก็คือการทานอาหารเช้าค่ะ เด็กๆต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในทุกๆเช้านะคะ จะได้มีแรงมาโรงเรียนค่ะ เมื่อเรารับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปก็คือไปโรงเรียนค่ะ ซึ่งในการเดินทางมาโรงเรียนของเด็กๆแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่มาส่งใช่ไหมคะ โดยรถที่ใช้มาก็อาจจะเป็นทั้งรถจักรยานยนต์และก็รถยนต์ค่ะ กิจกรรมต่อไปก็คือ เรียนหนังสือนั่นเองค่ะ เมื่อเรามาโรงเรียนนะคะ เราก็จะมาเรียนหนังสือและทำกิจกรรมที่คุณครูได้จัดเตรียมไว้ให้ค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะก็คือการเล่นต่างๆค่ะ ซึ่งการเล่นนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆได้เล่นทั้งในตอนเช้าและในตอนเย็นก่อนที่เราจะกลับบ้านกันนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่ากิจวัตรประจำวันในตอนกลางวันเนี่ยเด็กๆได้ทำอะไรบ้างนะคะสำหรับในช่วงที่โรงเรียนเปิดเนี่ยเด็กๆก็อาจจะมาโรงเรียนแต่ช่วงนี้นะคะ นอกจากที่เด็กๆต้องตื่นเช้าอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะเจอกันทุกวันก็คือเราจะมาเรียนหนังสือร่วมกันผ่านกลุ่มไลน์ของเรานั่นเองค่ะ สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีภาพดวงอาทิตย์นะคะ มาให้กับเด็กๆค่ะ โดยให้เด็กๆฉีดปะภาพดวงอาทิตย์ให้สวยงามตามจินตนาการเลย โดยใช้สีกระดาษ โดยใช้กระดาษสีทั้งสองสีที่คุณครูให้นะคะ ติดให้ทั่วแล้วก็ไม่ออกนอกเส้นนะคะ คุณครูจะรอชมผลงานของเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนค่ะ แล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ในเวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย